สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ channel ปาณิสราสุสมเอ้ย ใช่แล้วปาณิสราสุสมตอนนี้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรไปดูกันเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาทำเป็น this or that or squishy tag จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ระหว่าง mini เอช เค Donut Kitty กับ Royal Soft เราจะเลือกอะไร เราขอเลือก Royal Soft ค่ะ น่ารักดี หอมด้วยนะคะ แล้วก็แท็กค่ะ โอเค มาดูคำถามต่อมากันเลยค่ะ ระหว่างจัมโบ้เหมือนกัน แล้วก็มีตำหนิ แล้วก็มีตำหนิ จะเลือกอันไหน เราขอเลือก อันนี้ค่ะ จัมโบ้บานนะคะ น่ารักดี น่าน่ารักดีนะ น่ารัก เสียงไม่ค่อยจะมีแล้ว ก็คือเราลองใช้วิดีโอนี้ก็ดีดีนะคะ โอเคแล้วค่ะ แล้วก็มาดูคำถามต่อมากันเลยค่ะ ระหว่างครีมพับนะคะ มีแท็ก แท็กนี้ก็จะเป็นปอเช่สีชมพู แล้วก็คัพเค้กและโฮมัสสตรอเบอรี่มีแท็กของมาริโดทุกคนก็น่าจะรู้นะคะว่าเราจะเลือกอะไรนะคะ ก็เราขอเลือก ครีมพับค่ะ แท็กนะคะ มาดูคำถามต่อมากันเลยนะคะ ระหว่าง Eat Me นะคะกับ รองเท้าคาปิบาราซาค่ะ ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเราจะเลือกอะไรนะคะ เราขอเลือก รองเท้าคาปิบาราซาค่ะ นะคะ เหลืออีกไม่กี่คำถามแล้วนะคะ ระหว่างจัมโบ้ กับ ปอลิลาคุมะ เราจะเลือกอันไหน ทุกคนก็รู้เหมือนกัน อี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 เราขอเลือก ปอมปอลิลาคุมะโลฟค่ะสโลเยอะมากๆเป็นแท็กช็อกโกแลตคาเฟ่นะคะ กลับด้านกลับด้าน น่ารักมากเลย ถึงเวลาที่จะมาประชันกันแล้วนะคะ ระหว่างรองเท้าคาบิกับครีมพับ อันนี้เลือกยากๆเลือกยากไม่ได้หรอไม่ได้เลือกยาก เลือกยากมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราชอบทั้งสองนะ แต่ว่าถ้าชอบที่สุดก็คือ อะไร มาดูกันเลยค่ะ รองเท้าคาปิบาราซานั่นเองนะคะ มันมันก็ไม่ได้ slow มากนะคะ แต่ว่ามันน่ารักแล้วเราเป็นคนชอบคอลเลคชันคาปิบาราซานะคะ อันนี้ก็ชอบนะคะ ชอบตรงโปรเชแล้วก็แบบ top top texture เยอะมากเลยน่ากินแบบสวยมากค่ะ ค่ะ ถึงอันสมควรที่ระหว่างชิงมงกุฎกันนะคะวงหู ก็จะถึงเวลาที่จะมาชิงมงกุฎกันแล้ว ก็มาดูกันเลยค่ะ ระหว่างปัมปอริลักมาโร กับรองเท้าคาปิบาซานเราจะเลือกชิ้นไหน อันนี้คือที่เราแบบ เราก็ชอบทั้งหมดเลยนะในคอลเลคชัน ชอบมากชอบน้อยนะคะ ปัมปอริลาคุมานะคะ ชนะเลยเยี่ยม คือเราชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามัน slow มาก แล้วเราก็ชอบปัมปอริลาคุมามานานแล้ว รองเท้าคาบิก็ชอบนะคะ แต่ถ้าไม่มีปัมปอริลาคุมาเนี่ยก็อยู่ในอันดับหนึ่ง แต่ถ้ามีก็อันดับหนึ่งเลยนี่ก็อันดับสอง นี่ก็อ่ะอันนี้ก็อันดับเอ้ยไม่มีอันนี้ก็อันดับสามนะคะ โอเคค่ะ สำหรับ This or That or Squishy Tag นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เราขอท้า คนที่หนึ่งน้องนานาเดียนะคะ หรือนาเดียปิยพัฒน์หรือเปล่า ถ้าเรียกผิดพี่ก็ต้องขอโทษนะคะมาดูคนที่สองกันเลย คนที่สอง ขอท้าใครดีอะ คนที่ดูอยู่คลิปนี้ค่ะ อย่าลืมทำกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม แฮชแท็กคนท้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เย้ ก็เรามีหลาย channel อยู่นะคะ channel แรกคือปาณิสราสุสมนะ ฝากกด subscribe และกดไลค์กันด้วยนะคะ channel นี้ก็คือ channel ปัจจุบันที่ใช้อยู่ค่ะ บ๊ายบาย จะทยอยอัดคลิปให้ดีที่สุดแล้วก็อัด